จัดมาให้อีกคันค่ะ REVO CAB สีดำเดิมโรงงานปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวได้ค่ะลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดโปรขับฟรี สาม เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอเจอกับเซลเอเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินอีกเช่นเคยค่ะลูกค้านะคะ วันนี้จัดมาให้เรียกว่าเด็ดอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น REVO CAB สองจุดสี่ ENTRY ปี สองพันยี่สิบสอง จัดมาให้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะเลขไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าใหม่กิ๊กเหมือนได้ป้ายแดงนะคะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าราคานี้บอกเลยว่าจับต้องได้ฟรีดาวก็ยังผ่อนถูกนะคะโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่านะคะกระจังหน้านะคะโครเมียมตัดกับสีดำเรียกได้ว่าสวยหรูดูแพงขึ้นมาทันทีเลยค่ะลูกค้าโดดเด่นเลยสีดำนะคะหายากมากๆแล้วก็คลิปนี้น้องเอจัดมาให้แล้วแล้วก็ถามกันมาเยอะเกียร์ออโต้มีหรือเปล่านะคะลูกค้าได้ทั้งสีได้ทั้งเกียร์ออโต้เรียกได้ว่าจัดได้เลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับตัวสีนะคะเรียกได้ว่าหาตำหนิแทบไม่ค่อยเจอนะคะลูกค้ามีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเช็ดก็ออกนะคะพวก สะเก็ดหินอะไรอย่างนี้คือไม่ค่อยมีเลยลูกค้านะคะแต่ถ้ามีเราก็เก็บงานให้นะคะแต่ถ้าเกิดชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมน้องเอไม่เอามาขายค่ะลูกค้าหรือว่า หน้ายุบหลังยุบเก็บงานเรียบร้อยแล้วเอามาขายเอามาเทิร์นเราก็ไม่รับเข้านะคะเสรีไทยเน้นรถเกรด เอ ค่ะ มาเลยค่ะลูกค้าในส่วนของโคมไฟหน้านะคะก็ ใสแจ๋วกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าเรียกได้ว่าใช้งานมาน้อยนะคะจอดที่ร่มเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ วนรอบคันให้ดูเลยค่ะลูกค้านี่นะคะ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆไม่มีผลกับการใช้งานนะคะนี่เราเช็ดก็ออกนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มก็ได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะลูกค้าฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ตำหนิไม่มีค่ะ ในส่วนของยางนะคะก็ดอกยางหนาๆปี สองพันยี่สิบห้า นะคะยางปีใหม่ล่าสุดใต้ซุ้มล้ออะไรก็คือลูกค้าสังเกตได้เลยว่าหัวน็อตใต้ซุ้มล้ออะไรก็คือคงความใหม่นะคะช่วงล่างก็ใหม่อยู่นะคะลูกค้า ไล่มากันเลยนะคะฟิล์มนะคะรอบคันโดยรวมก็คือ ไม่มีตำหนิใช้ฟิล์มเดิมได้เลยเพราะว่าฟิล์มเดิมกันรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เจ้าของเดิมนะคะติดในส่วนของการถลอกมาให้ด้วยเรียกได้ว่ารักรถพอสมควรนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ค่ะ ของศูนย์เลยนะคะ ไล่มารอบรถค่ะลูกค้านะคะเดี๋ยวให้ดูรอบกันก่อนแล้วก็นางเอจะมาเจาะวิธีการดูรถนะคะว่าดูยังไงนะคะไล่มารอบรถนะคะนี่เป็นตัว สองจุดสี่ Z Edition นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแม็กไลเนอร์มีมาให้ครบ นี่ค่ะในส่วนของไฟ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเราก็เช็คให้ทุกดวงนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันค่ะลูกค้า ล้อสเปรย์มีมาให้นะคะ แหนบเดิมเพลาเดิมค่ะลูกค้า รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคันค่ะออกรถกับเราไปรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันนะคะเอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนค่ะลูกค้า ออกได้หมดทุกอาชีพนะคะบางคนบอกว่าค้าขายไม่ได้เดินบัญชีเลยน้องเอพี่ออกรถได้ไหมได้นะคะลูกค้าอาชีพค้าขายถึงไม่มี statement นะคะก็สามารถยื่นอย่างอื่นได้เลยใครมีสัญญาเช่ายื่นสัญญาเช่าใครมีทะเบียนการค้ายื่นทะเบียนการค้าใครไม่มีมีแต่บิลซื้อของมาหาน้องเอเลยค่ะทำให้ได้นะคะ ไล่มาเลยค่ะลูกค้ารอบคันนะคะนี่ บอกแล้วว่าหาตำหนิแทบไม่เจอนะคะรถสวยเดิมโรงงานทีนี้วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะตามน้องเอมาได้เลยค่ะหรือใครมีทีมงานเป็นช่างนะคะลูกค้าก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้นะคะไม่ว่ากันมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพามาดูรถได้นะคะมาพิสูจน์กันได้เลยถึงหน้าสาขานะคะสาขานี้จะอยู่ที่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะของน้องเอมีสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีสาขาที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาห่างกันไปสิบหกกิโลนะคะเป็นสาขาในตัวเมืองนะคะสี่แยกตาปาน นี่ค่ะ ให้ดูก่อนลูกค้าเปิดมาก็คือนี่ ถุงยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็กุญแจ นี่ห่ออยู่เลยลูกค้า มีมาให้ครบด้วยนะคะทั้งสำรองทั้งรีโมทนี่สามดอกนะคะ แล้วก็เลขไมล์ไหนๆก็จ่อมาตรงนี้แล้วนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะคะ เรียกได้ว่านะคะไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ได้เลยนะจ๊ะ ไมล์น้อยขนาดนี้พี่จะอดใจไหวเหรอคะเกียร์ AUTO ด้วยนะคะลูกค้าอ่ะ มาดูขอบกันค่ะ ก่อนจะไปส่วนอื่น พลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมน้องเอเขาดูกันยังไงเบื้องต้นมาเลยค่ะ ดึงให้ดูกันได้ทุกคันค่ะลูกค้านี่ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะก็จะประกบส่วนโค้งสองแผ่นก็จะตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเนี่ยน้องเอรูดให้ดูนะคะนี่นี่นะคะ อาร์คเดิมนะคะไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีพลิกมาแน่นอนค่ะลูกค้า ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็ ประตูนะคะก็หัวน็อตเคลือบเดิมโรงงานค่ะ ประตูเดิมแน่นอนค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปฝั่งด้านซ้ายกันต่อนะคะ ประตูเปิดกว้างขึ้นลงสะดวกสบายนะลูกค้าไม่เหมือนรุ่นเก่าเมื่อก่อนแบบกว่าจะขึ้นได้สักทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะฝั่งด้านซ้ายนะคะรถเพิ่งเข้ามันแข็งนิดนึงลูกค้าน้องเอต้องใช้แรงเยอะพอสมควรเลยแน่นนะคะนี่นะคะใหม่มากค่ะทุกคน เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยทั้งสองด้านไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะหัวน็อตก็ เหมือนกันค่ะทั้งสองด้านนะคะเกลียวน็อตไม่แตกเคลือบเดิมโรงงานนะคะยิ่งภายในไม่ต้องพูดถึงลูกค้าเบาะยังก็ไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวลูกค้าดูได้เลยนะคะนี่ตัวเบาะไม่มียุบนะคะรื้อให้ดูได้หมดเลยค่ะนี่ที่ใส่อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ด้านล่างนะคะลูกค้า นี่นะคะ ถ้ารถที่น้ำท่วมมาพรมพรมมันจะเปื่อยจะยุ่ยลูกค้าดูได้อันนี้ไม่มีเลยนะคะ พรมคือสวยมากฝุ่นก็ไม่มีเลยลูกค้านะคะ ตัวเบาะด้านหน้าก็ เป็นเบาะผ้านะคะฟองน้ำหนาๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยยุบ สวยทั้งคันนะคะเก้าอี้อะไรก็คือคงความใหม่มากเป็นเกียร์ AUTO นะคะใช้งานง่ายนะคะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่นะคะทัชสกรีนแบบนี้เลย แอร์ manual นะคะ ก็ใช้งานไม่ยากค่ะลูกค้าระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยก็อยู่ตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกและก็ฝั่งนี้หนึ่งลูกนะคะหน้าเล่มก็มีให้ดูได้ทุกคันค่ะมาจากไหนเจ้าของกี่มือนะคะลูกค้าเข้ามาดูกันได้นะคะนี่คือมือเดียวนะคะมือเดียว นะคะ สามารถเข้ามาดูรถกันได้นะคะใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็โทรตรงได้เลยที่เบอร์เซลเอนะคะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าสนใจรถของเซลเอนะคะโทรเบอร์นี้ได้เลยขอรูปเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาเลยค่ะดูรถเราต้องดูข้างในกันด้วยค่ะลูกค้าห้องเครื่องนะคะไม่ใช่สวยเลยข้างนอกนะคะลูกค้าเพราะว่ามันเก็บงานได้รถที่สวยจริงก็ต้องดูจากห้องเครื่องแล้วก็แผงด้านหน้ากันด้วยค่ะ สำคัญสุดเลยนะคะสามตัวด้านหน้านี้ก็คือเป็นป้อมตัวแรกที่ต้องเจอก่อนเลยถ้าเจออุบัติเหตุ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกแผงหน้าเดิมค่ะลูกค้านะคะเสรีไทยย้ำนักย้ำหนาทีมจัดซื้อต้องเอารถสวย ชนมาเก็บงานมายุบมามาเก็บเราไม่เอานะคะมั่นใจได้ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตคานด้านหน้าค่ะลูกค้านะคะหัวน็อตเกลียวนะคะไม่แตกเหมือนกันเคลือบเดิมโรงงานนี่เลยนะคะคานหน้าแล้วก็รหัสคานนะคะตัว L รหัสคานซ้ายขวานะคะลูกค้าก็จะมีนี่เลยค่ะ เดิมๆนะคะลูกค้าแผ่นเพจนะคะก็ต้องไม่มีรอยตอกรอยงัดรอยแงะใดๆทั้งสิ้น หมายเลขเครื่องต้องตรงกับแผ่นเพจนะคะหมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีกับสำเนาหน้าเล่มต้องตรงกันค่ะลูกค้านะคะ ไล่ไปที่ฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะต้องไม่มีรอยขยับเหมือนกันนะคะฝากระโปรงเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยนมาหรือไม่ใช่ของเดิมจอดตากแดดนานๆสีมันจะแตกนะคะลูกค้า สีของติดรถดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีในการดูฝากระโปรงรถนะคะลูกค้านอกจากหัวน็อตแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของขอบนะคะยาแนว ตรงนี้มันจะมียางอยู่นะคะลูกค้าเขาเรียกว่ายาแนวโรงงานนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้เล็บกดตรงนี้ค่ะมันจะยางมันจะยุบลงนะคะ เนี่ยถ้าไอ้นี่มันเป็นสีดำจะดูยากนิดนึงถ้าเป็นรถสีบอลสีเทามันจะดูง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นของปลอมนะคะลูกค้าเอาเล็บจิกยังไงก็ไม่ลงเพราะว่ามันจะเป็นสแตนเลสนะคะ จะกดไม่ลงไม่ใช่ซิลิโคนนะคะแต่ถ้าเป็นของแท้ต้องเป็นแบบนี้แล้วก็แผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยลูกค้านะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะมาดูกันเลยนะคะให้ดูถึงความใหม่ของตัวเครื่องลูกค้าเครื่องใหม่กิ๊กนะคะแสดงว่ารถคันนี้นะคะจอดที่ร่มไม่มีการจอดใต้ต้นไม้หรือจอดตากแดดแต่อย่างใดนะคะรถต่อให้ปีใหม่ถ้าจอดตากแดดปีเดียวก็ไม่รอดนะคะ แต่ลูกค้าดูได้เลยค่ะคันนี้แวววับนะคะหัวน็อตห้องเครื่องทุกตัวไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกในส่วนของนะคะ ของเหลวน้องเอถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะแบตเตอรี่เช็คแล้วในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะรถทุกคันเราถ่ายไปให้ก่อนออกวิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลค่ะลูกค้านะคะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจได้ไม่ยากค่ะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สวยเดิมนะคะ ทักหาเซเวได้ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้ลูกค้านะคะโปรขับฟรีนะคะสามเดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ประวัติดีใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะไม่ต้องอัดดาวนะคะ เช็คได้เลยจะผ่อนสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีลูกค้าให้คำนวณกันต่อหน้าต่อตาได้เลยนะคะเลือกเลยว่าอยากผ่อนเท่าไหร่ระยะเวลากี่ปี แล้วก็ลูกค้าออนไลน์นะคะจะซื้อขายรถกับตัวเองไม่ยากเลยค่ะนะคะลูกค้าแค่โทรหาเซเวที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด เช็คเงินดาวยอดผ่อนคำนวณให้ได้นะคะเปรียบเทียบที่อื่นได้ไม่ว่ากันนะคะถ้าโอเคลูกค้าโอเคเซลเอก็โอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวค่ะ ไม่สะดวกมานะคะอยู่ภูเก็ตหาดใหญ่กระบี่ภาคไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่น้องเอมีจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะของเรามีไฟแนนซ์นะคะทั้งหมดสิบแบงค์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีธนชาติไทยพาณิชย์เกียรตินาคินนะคะทิสโก้กสิกรไทย ซี เอ็ม บี เรียกได้ว่าเยอะมากค่ะลูกค้านะคะเข้าเงื่อนไขธนาคารไหนเราก็ให้ธนาคารนั้นไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะเตรียมเอกสารรอได้เลยค่ะ เอกสารครบนะคะถ้าเงินเดือนเข้าบัญชีวันเดียวอนุมัติถ้าเป็นชาวสวนหรือค้าขายที่ต้องลงตรวจสอบพื้นที่ก็ขอเวลาสามวันนะคะอนุมัติแล้วไม่สะดวกมาน้องเอมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านค่ะลูกค้านะคะรถน้องเอไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยเปลี่ยนคันได้เลยนะคะถ้าไม่ถูกใจคันไหนก็ยกเลิกน้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะคะที่จะซื้อขายรถกับเสรีไทยรถสวยนะคะรถมาตรฐานผ่านการตรวจสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทการตรวจสอบดังๆนะคะทีเชอร์ที่ตรวจรถสองร้อยกว่าจุดแล้วลงขายในเว็บไซต์รถโดนใจเข้าไปค้นหากันได้นะคะรถเสรีไทยอยู่ในนั้นแล้วก็ที่สำคัญเราขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยค่ะลูกค้ายอดขายในรถโดนใจเสรีไทย ขายอันดับหนึ่งของประเทศเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะที่จะบอกรถกับเสรีไทยนะคะโทรหาเซลเอได้นะคะลูกค้า ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ